แล้วเดี๋ยวเราต้องร้องป่ะฮะ
ต้องร้องสิครับต้องร้องเลยฮะขอสั้นๆท่อนฮุกโดนใจมากเลย
อ๋อ โอเค
เอาเพลงเมื่อกี้ก็ได้ฮะ
เพลงเมื่อกี้เหรอ
ได้เลย
เมื่อกี้มีแรปนิดนึงด้วยนะ
เออ
ขอท่อนฮุกครับ
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องไบรท์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ยินดีด้วยนะครับได้รับรางวัลอะไรครับเนี่ย
เป็นIconic Personal เดี๋ยว เอาใหม่ Iconic Personality Award โอเค
ครับผมเทคสอง
ของกาโดนะครับโอเค
ครับวันนี้ได้รับรางวัลอะไรนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ได้รับรางวัล Iconic Personality Award นะครับของ Kado Jewelry ครับ
อือหือได้รับรางวัลบ่อยๆแบบนี้นะฮะต้องบอกว่าเรามีท่ารับรางวัลอะไรพิเศษพิเศษไหมฮะ
โอ้โหต้อง นี่คือไม่ได้ใช้จริงนะครับแต่ว่าถ่ายตรงนี้เดี๋ยวรับรางวัลให้ดู
ครับผม
นะ
โอ้โห
สไลด์
สไลด์สไลด์
สไลด์ได้สไลด์แล้ว
อ๋อ โอ้สุดยอดจริงๆนะฮะพูดถึงเพลงนะครับที่น้องไบร์ทเนี่ยก็แน่นอนเป็นนักร้องอยู่แล้วนะครับมีเพลงอะไรที่อยากจะมอบให้กับรางวัลในวันนี้ไหมครับมอบให้กับตัวเองนะฮะ
ครับ ได้ครับ ได้ฮะก็ สำหรับรางวัลเพลงนี้นะครับก็เป็นอนาคตละกัน
ครับ
เพลงนี้เลยฮะ I wanna be a billionaire so freaking bad Buy a lot of things I never had I wanna be on the cover of Forbes magazine smiling next to Oprah and the Queen.
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆครับขอให้ได้รับรางวัลเยอะๆต่อๆไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันงานหน้าครับไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ ขออินเสิร์ตนิดนึงครับ